เอาห้อมลงห้อมลง
อ้าวห้อมลงห้อมลง
ว้าอ๋อฉากแหลกเราพาท่านผู้ชมมาพบกับ นายมึกหน่อย ลูกเจ้าแม่กวนอิม
ไปไหมไปไหมแล้วไปไหมไปไหม ไปประลีตัดไม้แล้วเที่ยวตายก็พี่ พี่จะพาโนชนาดไปวัดพระธาตุเมืองนคร พี่จะพางามงอนไปเที่ยวงานเวนี งานกลางเดือนสิบและสนุกหนักหนา นั่งลงโนราและหน้าตาสวยดี ไปไหมไปไหมแล้วไปไหมไปไหม เพชรบุรีตัดไม้ไปเที่ยวตายก็พี่
เดี๋ยว ไอ้ไรลาวไปไหน ฮะ เห็นหลบนั่งผมมั่งไหม
หืม
หลบนั่งผมเห็นมั่งไหม
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นมึงเห็นหลบนั่งผมมั่งไหม
ไม่เห็นไม่เห็นมันเข้ม
ลำไปไหน
ไหม้ไปหน่อยนะ
ไม่มีปัญหาหลบนั่งผมมักเอาลองต่อห้อมลงห้อมลง ว่าอ๋อรักอ๋องาม ไปไหมไปไหมจะไปไหมไปไหม เพชรบุรีตัดไม้เตียวตายกับพี่ งานกลางเสร็จสับจะพากลับเมืองกรุง ห้าว่าพี่ยุงละมาอยู่กับพี่ตะนองเออมาอยู่กับพี่ ชาติซ่องเราพาท่านผู้ชมมาพบกับส้มหน่อยเศร้าสวยแห่งเมือง บางหมด
ไปไหมไปไหมแล้วไปไหมไปไหม
ว่าอ๋อรัก
เพชรบุรีตัดไม้ไปเที่ยวตายก็พี่ พี่จะพาเนชนะเววธาตุเมืองนคร พี่จะพางามงอนไปเที่ยวงานเวนี
ว่าอ๋ อ
งานกลางเดือนสิบ
ว่าอ๋อรักอ๋องาม ซ้ำเจ้าเฮ้ยเจ้าไปไหน มันผิดดูติฮะเดี๋ยว หยุดละหยุดละ หยุดละ ไอ้ไรหนักนะ แล้ว เห็นหลบนั่งผมมั่งไหม หลบนั่งผมเห็นมั่งไหม ฮะ